บังคมบาทแม่หลวงของปวงราชประชาชาติชื่นชมสมสมัยพระคุณแม่ชื่นชมำน้ำพระไทยทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดินจากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำพระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่นหยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลรินธรณินจารึก ผนึกนานย่างพระบาทเสด็จไปใต้จดเหนือทะทรงเพื่อปลอบปลุกไทยสุขสารเพิ่มข้อมูลศูนย์การสร้างโครงการคือต้นทานเร่งรัดพัฒนาเมื่อสิบสองสิงหาเวียนมาถึงน้อมคำานึงร่มบุญอุ่นเกษาไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดสระบุรี